ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับผมนะครับ naiplouknoy ครับผม ก็วันนี้มีอะไรมาทำเนาะ ก็ วันนี้เราจะมาบอกว่า จะมาผสมอัศวินให้ดูกันครับ ทั้งหมดก็ประมาณ 22 คู่เนาะ ตอนนี้เราอยู่กันใน raid เนาะ ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงเลยครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ภายใน 22 คู่เนี่ย ผมจะได้อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ไหนเจอละ มาดูกันนะครับ เริ่มจากคู่แรกครับ คู่แรกเอาอะไรดีอ่ะ แลคคูน ราชาออกแลคคูนเนาะ ผสมกับ เอาเป็นโปนแล้วกัน มาดูกันว่าจะได้อะไรกันนะครับผม เริ่มแล้ว ฮึบ หายใจแป๊บ ลุย คู่แรกครับ มาดูกัน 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 ไข่เจียว ไข่เจียว ได้40ไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาไว้ผสมต่อ มาดูคู่ที่2ครับ คู่ที่2คู่ที่2คู่ที่2เอาเป็น แอลีนกับ โคคูนแล้วกัน มาดูเลยปึ๊บ แอลีนโคคูนเป็นอะไร ลุ้นลุ้น
No.
ไปหลง โอ้ย แต่ก็ดีครับ เอาไว้เก็บไว้ทำ40ผมยังไม่ครบ <laughs> ผมเป็นคนที่ ถามว่า ทำ40ยังไงเหรอ40ก็ ผมจะทำเฉพาะที่จำเป็นนะครับ ผมจะไม่ทำแบบว่ามั่วซั่วเพราะว่า ทรัพยากรมีจำกัดเนาะ <laughs> อย่าเอาเยี่ยงอย่างดีกว่าครับ เพราะว่าทีมจะพัฒนาไปได้ช้าครับ ผมจะเป็นเน้นประเภทแบบPVE มากกว่าครับ Arena เนี่ยก็จะบ้างประปรายนะครับผม มาดูคู่ที่3ครับ คู่ที่3จะเป็น เวนดี้กับ อะไรเดีย เบสกินดีกว่า เวนดี้กับเบสกิน ลุย เป็นอะไรลูก อะไรนะ โอ้โห น็อก <laughs> เหมือนจะดี ก็ดีแหละครับ เดี๋ยวเก็บไว้ทำ awake เนาะ เพราะว่าตัว awake ตอนนี้ เริ่มทยอยเข้ามากันเรื่อยๆแล้ว แหมทยอยกันเข้ามาแบบประเภทแบบ ทำกันไม่ทันเลยทีเดียว <laughs> นะครับ เปลี่ยนบ้างดีกว่า เอาอะไรดี เอาเป็น แคตตี้ แคตตี้นี่ผมมีเยอะมาก แคตตี้กับ สเกลแล้วกันเนาะ ลุย เป็นไรนะ อึ๊บ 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 เปเป เปเป้ <laughs> เอ้ย ผมไม่นับแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าคู่ที่เท่าไหร่ละ ผสมไปเรื่อยๆ มาดูกันครับ คู่ต่อไปเป็นอะไรเดีย เอาเป็น โฮกิน โฮกินกับโปนแล้วกัน มาดูกันเลย โฮกินกับโปน เป็นอะไร ขงเบ้ง ได้ครับ ได้อยู่ ยังไม่มี40เหมือนกัน ต่อไป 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 ต่อไปเป็น โลโต้ โลโต้กับ เอเลนแล้วกัน ดุยได้อะไร ฮึบ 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 อึบ แบล็กโรดครับ เจ้าแม่ <laughs> นมเป็นนม แอนซะ ต่อไปก็เอาพระเอกดีกว่าครับ มาดูอีวานของเราบ้างครับ อีวานกับ เฮเลเนียเลย เฮเลเนีย นี่ ดูสิจะได้อะไรครับ อึ๊บ อึ๊บ ขอเจ๋งๆนะ อ๋อ ได้แจ็คครับผม แจ็คหรือแจ็ค แจ็คดิ ได้แจ็คครับผม ก็ยังไม่มีนะครับตัวนี้ เอาไว้ลงบอสเวอร์ครับ <laughs> ดูตัวต่อไปครับ ขอเป็นโคโค่กับลิกกี้แล้วกัน โคโค่ลิกกี้ เป็นอะไร เอ้ย อสุราครับ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมมีอสุราเนี่ย ตัวนี้ก็ยังไม่40เหมือนกัน คือทีมบอสเวอร์นี่ผมยังไม่ได้ทำเลยครับ แคตตี้ แคตตี้กับชาว จะได้อะไรนะ ไปดูกัน ลุ้น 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 ได้นางเอกครับ เมื่อกี้เพิ่งผสมพระเอกไป ได้นางเอกมา เอาเป็น มังกรกันบ้างดีกว่า มังกรกับ ฟีนิกซ์ ได้อะไรนะ เฮ้ย ขอจำๆหน่อยนะ เจน จ้ะ ก็ขอบคุณที่มา <laughs> คู่ที่เท่าไหร่อะเราไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้นับเลย ปนกับฟอร์เป็นแบ็คโรดอีกแล้วครับ นี่จะให้ผมทำ40ใช่ไหมเนี่ยแบ็คโรด <laughs> เอาเป็น เปเป้เปเป้กับใครดีอะ เปเป้กับน้องแคตตี้ เป็นไรนะ นี่ใจคอจะไม่ออกจริงๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> มัน rate จริงหรือเปล่านะ <laughs> เฮเลเนีย40ไปแล้วครับ awake ด้วย มาทำไม ไม่เอา หมดแล้วเหรอยังเหลือ เอาเป็น ริปเปอร์กับ ริปเปอร์กับริปเปอร์กับ แคตตี้แล้วกัน เยอะมากเลยหนูกับแมวนะ <laughs> เป็นไร คุปฟี่คุปปี้คุปปี้ นะ <sighs> 3ดาวจะหมดแล้วอะ เอาอะไรดีอะ เอาชากับหนูโคโค่แล้วกัน จะได้อะไรเนี่ย เนี่ย <laughs> เนี่ยนี่ทำ40ได้นะเนี่ย มาดู3ดาวคู่สุดท้ายครับ จะเป็นอะไรครับเบสกินกับมังกร จัดไป มา มิงมิง ก็ยังดีครับ เดี๋ยวมาดูครับ3ดาวหมดไปแล้วครับเดี๋ยวมาดู4ดาวกันบ้างครับ4ดาวนี้ขอเอาเป็นเอลลินกับใครเดีย เอลลินกับโคโค่แล้วกัน มาดูกันครับ เอลลินกับโคโค่เป็นอะไร เฮ้ย ฮึบ ฟิงโอ้ sniper ครับ ดีเลยครับจะได้จับทำ40ได้ข่าวว่า sniper นี้ลงบอสเวอร์กับลงมังกรแล้วก็ตีปราสาทนี้ work ใช่ไหม เดี๋ยวผมลองบ้างดีกว่า ต่อไปเอาเฮเลเนียกับซีแล้วกัน ดูกันว่าจะได้อะไร <sighs> จะหมดคลังอะไรเนี่ยผสมไปเนี่ย ได้ลุกครับ เก็บไว้ทำครับอนาคตอาจจะได้มาทำทีมถึกครับผม ตอนนี้ผมเล่นทีม speed อยู่เนาะ ว่าจะลองเปลี่ยนรสชาติดูบ้าง ต่อไปเอาเบลิก้ากับ โฮกินแล้วกัน เบลิก้ากับโฮกินจะเป็นอะไรครับมาดูกันฮึบฮึบ เอื้อ เตียวเซียน <laughs> มาทำไมเนี่ย มาดูเอลลินครับ เอลลินกับ ฟินิก จะได้อะไร ฮึบ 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 เอื้อชานเซเลอร์ ชานชลา ไม่ใช่ฮะโอเค ต่อไปครับ4ดาวคู่สุดท้ายครับ เป็นเอสปาด้ากับเลครับผม มาดูกันว่าจะได้อะไรฮึบ ฮึบ อึบอึบ อึบ จีนหมัดเหล็ก จะไม่ออกให้ผมจริงๆใช่ไหมเนี่ย หมดคลังแล้วนะ แล้วก็6ดาวครับ6ดาวมีอยู่2คู่ครับ ใครเดียเบลล่ากับ น้องโซอีแล้วกัน โอเคนะ อึบ อึบ อึบอึบ อึบเจ้ย แบ็คโหลดเหรอ รู้สึกเจ๊มาบ่อยมากเลยนะเจ๊รักผมเหรอ ไม่ต้องรักผมมากขนาดนั้นก็ได้นะ คู่สุดท้ายครับ คู่สุดท้ายเป็นลุงอารากอนครับผม ลุงอารากอนกับเซจังเซจัง รอเอาเวกอยู่เนี่ยเซจังเมื่อไหร่จะมาทีเนี่ย รออยู่ครับ มาดูครับจะได้อะไร ขอเจ๋งๆนะ โอ้เซจัง เซจัง ก็ยังดีนะเซจังมา จะเก็บไว้ เจาะช่อง ผลงานครับไม่ได้อะไรเลยครับวันนี้ โอ้โห ได้แต่เกลือครับเกลือแล้วก็เกลือครับ เซ็งครับ ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะวันนี้ก็ มาเจ็บกันให้ดูครับกับการผสมครับทั้งหมด22คู่ครับ โอ้ย พบกันคลิปแรกกับ Seven Knights นี้ มาถึงก็ประเดิมให้ดูเลยครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะก็ขอบคุณมากครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย อึ อึส <laughs>